I think what we're seeing is
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV เริ่มกันที่ต่างประเทศนะครับ ในช่วงที่มีการลุกฮือของประชาชนขึ้นมาเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศตุนิเซีย ในประเทศอียิปต์ในประเทศลิเบียเนี่ย ก็จะมีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเสมอ แล้วก็พยายามที่จะ เป่าประกาศว่าในที่สุดแล้วประเทศต่างๆ เหล่านี้นั้นจะเปลี่ยนจากความเป็นเผด็จการที่เป็นคนที่ปกครองคนเดียวหรือในกรณีของบางประเทศในกรณีของอียิปต์ก็เป็นปกครองในแบบที่ทหารนั้นอยู่เบื้องหลัง คือพูดง่ายๆว่ามีการเป่าประกาศว่า อย่าไปโค่นล้มเผด็จการทหารหรือเผด็จการตุลาการ เพราะว่าในที่สุดแล้วคุณจะได้เผด็จการในรูปแบบใหม่ เผด็จการในรูปแบบใหม่ที่มีการเป่าประกาศให้เกรงกลัวกันในตุนิเซียแล้วก็ในอียิปต์หรือแม้กระทั่งในลิเบียก็คือจะเป็นเผด็จการในรูปแบบที่คล้ายๆกับ อิหร่าน หรือคล้ายๆกับอาณาจักรออตโตมันในยุคที่เป็นคาลิเฟต นั่นคือเผด็จการแบบที่เป็นรัฐศาสนาเป็น theocracy ซึ่งในยุคปัจจุบันจริงแล้วมีเพียงไม่กี่ประเทศนะฮะที่เป็นเผด็จการแบบ theocracy แล้วก็เป็นรูปแบบที่จริงๆแล้วไม่ได้ น่ากลัวไปกว่าเผด็จการในรูปแบบ เผด็จการทหาร หรือเผด็จการตระกูลของหลาย ๆ ประเทศในตะวันออกกลางและในทวีปแอฟริกาและในเอเชีย เพราะฉะนั้นการเป่าประกาศในลักษณะนั้นเนี่ยมีไว้เพื่อให้คนนั้นไม่กล้าโค่นเผด็จการที่มีอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเบนอาลีของตุนิเซีย ฮอสนีมูบารักของอียิปต์นะหรือมูฮัมหมัดกาดาฟีของลิเบีย คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย มันเป็น อาการดื้อยาของฝ่ายที่ไม่ยอมรับในผลการเลือกตั้งของประชาชน และอาการดื้อยานี้เป็นอาการดื้อยาที่คุณเห็นได้ชัดในประเทศตุนิเซียแล้วก็อียิปต์ คือคนนั้นก็ออกมาชุมนุม แล้วก็ต่อต้านรัฐบาลที่ขึ้นมาบริหารตุนิเซียหลังเบนอาลี คนนั้นก็ออกมาชุมนุมต่อต้านรัฐบาลของโมฮัมหมัดมอร์ซีซึ่งขึ้นมาปกครองประเทศ แทนเผด็จการประธานาธิบดีกึ่งทหารกึ่งตุลาการ back up ในเวอร์ชันของฮอสนีมูบารักก่อนหน้านี้ คือคนนั้นลุกฮือขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะป่าวประกาศว่าเฮ้ย ในตุนิเซียและในอียิปต์ตอนนี้กำลังจะกลายเป็น รัฐศาสนาเป็น theocracy ซึ่งในความเป็นจริง มันไม่ใช่เลย เพราะว่าการที่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง จากประเทศที่คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาในศาสนาหนึ่งเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์หรือศาสนา อิสลามเนี่ย มันเป็นเพียงธรรมชาติ ของรัฐบาลของประเทศนั้นที่จะออกนโยบายที่ตอบสนองความต้องการของคนที่ นับถือศาสนาส่วนใหญ่เป็นศาสนาเดียวกันหมด มันเป็นเรื่องปกติมากนะเป็นเรื่องปกติมาก แล้วมันไม่ใช่ theocracy หรือรัฐศาสนาในรูปแบบที่เหมือนกับอิหร่านที่มีผู้นำสูงสุดที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งที่เป็นประมุขของประเทศในรูปแบบของอายาโตลาโคเมนี นะเพราะฉะนั้นการป่าวประกาศว่าในที่สุดโหอียิปต์จะกลายเป็นอิหร่าน การป่าวประกาศว่าตุนิเซีย จะกลายเป็น อิหร่านของ แอฟริกาตอนเหนือมันเป็นสิ่งที่ หนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ต่อให้เป็นมันก็เป็นในรูปแบบที่เบาบางกว่าที่เราเห็นในยุคของอาณาจักรออตโตมันหรือในยุคของ รัฐศาสนาอิหร่านในปัจจุบันนะฮะมันในภาวะความกลัวมุสลิมบราเธอร์ฮุดในอียิปต์นั้น จริงๆแล้วมันเป็นภาวะความกลัวที่เป็น อุปสรรค ของ การค่อยเป็นค่อยไปในการสร้างประชาธิปไตยในอียิปต์ แล้วก็เหมือนกันในตุนิเซีย นะผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้มีโอกาสเลยที่ประเทศสองประเทศนี้จะเป็น theocracy แบบอิหร่าน มันก็คงจะมีแต่โอกาสมันน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นสื่อของโลกตะวันตกที่พยายามจะป่าวประกาศให้คนนั้นกลัว กลัวแล้วต้องการกลับไปเป็นเหมือนเดิม เหมือนเดิมก็คือมีเผด็จการตระกูล หรือไม่ก็เผด็จการทหารที่มีความสัมพันธ์ที่ดี กับ hegemon hegemon ในที่นี้คือสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ดีเนี่ยผมมานั่งลองนึกดูเนี่ยเทียบกับอังกฤษ อังกฤษในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยก็ยังฮือฮากันอยู่ เพราะว่ามีบล็อกของเว็บ foreignpolicy.com นะฮะจะให้ดูลิงก์นี้เดี๋ยวเอาลิงก์นี้ไปโพสต์ไว้ที่หน้าของ The Daily Dose ในเว็บของ Voice TV เป็นประเด็นที่ไม่ค่อยมีสื่อ ในประเทศไหนรายงาน แต่ว่าสื่อในสหรัฐในอังกฤษก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีอะไรที่ดูเหมือนว่าอังกฤษเองก็ไม่ได้มีความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า เดวิดแคมรอนเนี่ย นะฮะเชิญควีนอลิซาเบธ เข้านั่งร่วมประชุมคณะรัฐมนตรี คราวนี้ถามว่าในรูปแบบ ของการปกครองของอังกฤษนั้นมีความเป็นประชาธิปไตยไหม มี แต่เทียบกับอียิปต์ และเทียบกับตุนิเซีย ในเชิงโครงสร้างมีมากกว่าไหม อันนี้เป็นคำถามที่น่าหาคำตอบ เพราะว่าถ้าเกิดควีนอลิซาเบธสามารถนั่งประชุมคณะรัฐมนตรีกับเดวิดแคมรอนนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้ มันหมายความว่าอย่างไร นะคำแนะนำและอิทธิพลที่มีต่อการตัดสินใจของรัฐมนตรี จะไม่มีเลยหรือ มันเป็นไปได้ยังไง ถ้าจะไม่มีเลย หากนั่งอยู่ในที่ประชุม สื่อในอังกฤษที่ไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่านี่เป็นสิ่งที่คงจะไม่เกิดขึ้นหากเป็นนายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์จากพรรคเลเบอร์ นะฮะความสัมพันธ์นั้นก็แตกต่าง อย่างไรก็ดีในอังกฤษเนี่ยเขาก็เพิ่งผ่านกฎหมายในปี 2554 ที่มีชื่อว่า Fixed Term Parliament Act Fixed Term Parliament Act เนี่ยคือลดอำนาจของประมุขของประเทศในการที่จะ สั่งให้มีการยุบสภาไปโดยปริยาย แล้วครั้งสุดท้ายที่ประมุขของประเทศของสหราชอาณาจักรใช้อำนาจในการยับยั้งการผ่านกฎหมายก็จะเป็นควีนแอนในคริสตศักราช 1707 นะที่ไม่พอใจกับข้อตกลงที่ทำกับกองทัพของสกอตแลนด์แล้วก็คิงจอร์จที่ 4 ในปีคริสตศักราช 1829 ที่ไม่พอใจที่ให้ชาวแคทอลิกมานั่งในที่ประชุม รัฐสภา แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีความพยายามที่จะลุแก่อำนาจในฐานะประมุขของประเทศในอังกฤษ แต่ว่าในกรณีของควีนอลิซาเบธที่ไปนั่งประชุมครม.นี้ เริ่มมีคนตั้งข้อสังเกตว่ามันอะไรเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างเดวิดแคมรอนและควีนอลิซาเบธนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมสรุปในรายการนี้คือว่ามันไม่มีสูตรตายตัว มันไม่มีสูตรตายตัวว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันอยู่ที่ธรรมเนียมการปฏิบัติของแต่ละประเทศหนึ่ง มันอยู่ที่ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น นะว่ามันมีการเปิดให้มีการแทรกแซงจากอำนาจนอกเหนือระบบหรืออำนาจ ที่แฝงตัวอยู่ในรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะในที่สุดแล้วเนี่ย แต่ละประเทศเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรหรืออียิปต์หรือตุนิเซียก็มีโอกาสสร้างประชาธิปไตยพอๆกัน ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ ผมไม่เก็ตและผมไม่เห็นด้วยกับปกของ Nation Weekend เลยเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์ ขายได้ในกรุงเทพหรือไม่ ผมคิดว่าขายได้ไม่มากไปกว่าผมอะนะฮะคือความเป็นประชาธิปัตย์แน่นอนทำให้คนนั้นเลือกแคนดิเดตของประชาธิปัตย์ แคนดิเดตของประชาธิปัตย์ก็คงจะชนะเลือกตั้งผู้ว่า แต่ให้ผมไปลงประชาธิปัตย์ผมก็ชนะเลือกตั้งผู้ว่า ให้คุณอภิสิทธิ์ลงก็ชนะ ให้หม่อมสุขุมพันธ์ลงก็ชนะ ก็ได้ 900,000 กว่าเสียงคือไม่ว่าใครลงก็ชนะมันเป็นอย่างนั้น นะมันไม่ใช่ว่าคุณอภิสิทธิ์ขายได้ในกรุงเทพและหม่อมสุขุมพันธ์ได้เพราะคุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์ได้เพราะว่าคุณอภิสิทธิ์ มีโลโก้ประชาธิปัตย์ติดอยู่บนเสื้อ นั่นคือคนกรุงเทพเลือกประชาธิปัตย์ ฐานเสียงของเขาแน่น แล้วเขาเลือกประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์คุณอภิรักษ์หม่อมสุขุมพันธ์หรือสมมติผมไปลง มันไม่แตกต่างกัน พูดถึงเรื่องนี้ก็ไปที่เล่มอื่นกันบ้างนะฮะมติชนก็จัดเต็มให้กับท่านวอนะฮะ สงสัยมติชนจะชอบดู Voice TV เช่นเดียวกันนะครับก็ยินไม่ได้ยินดีกับท่านวอนะฮะแต่ยินดีกับมติชน ไปดู อีกเล่มหนึ่งดีกว่าสยามรัฐทำไมยังให้น้ำหนักกับ เรื่องของมุ้งการเมืองอะไรอยู่นะคุณเยาวภาคุณจตุพรเสื้อแดง แล้วก็มีคุณยงยุติยภัยรัตน์ด้วยซึ่งผมไม่เข้าใจว่ายังมีอิทธิพลต่อรัฐบาลนี้อยู่อีก หรือผมอาจจะไม่ทราบก็ได้แล้วก็จะมีโลกวันนี้วันศุกร์เลือกตั้งผู้ว่า หล่อใจดีสปอร์ต หล่อใจดีสปอร์ตคือ พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญอันนี้ใช่ แต่ว่า คุณสมบัติที่สำคัญกว่า อาจจะไม่ใช่หล่อใจดีสปอร์ตอาจจะเป็นความเป็นประชาธิปัตย์ของหม่อมสุขุมพันธ์และทุนในการหาเสียงของหม่อมสุขุมพันธ์ที่เหนือกว่า คุณพงศพัฒน์ พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับพูดคุยกับคุณสู้ชิงฮะเทรนด์ของเทคโนโลยี ในปี 2556 ช่วงนี้ The Daily Dose นะครับมาพูดคุยกับผู้ดำเนินรายการไลฟ์นะครับซึ่งออกอากาศทาง Voice TV เวลา 18:30 น.นะครับมาคุย Tech Trend ในปี 2556 คุณสู้ชิงนะครับคุณจิตสุภาชินนะครับสบายดีนะครับ
ค่ะ สบายดีค่ะ
เดี๋ยวผมรอดูรายการในช่วงเย็นทุกๆวันอยู่แล้ว
ค่ะ
วันนี้เชิญมาเพราะว่าอยากจะถามถึงเทรนด์ของเทคโนโลยีในปีนี้อะไรอะไรน่าสนใจ
อืม ค่ะ เท่าที่ดูว่าจะมีเรื่องอะไรที่น่าจะเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมมากใช่ไหมคะ มันจริงๆแล้วเนี่ยมีเทรนด์ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่าคัดเลือกเทรนด์ที่คิดว่าค่อนข้างจะเห็นชัด แล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับคนในวงการอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เทรนด์แรกที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นมันเกิดคำใหม่ขึ้นค่ะคุณปลื้ม มันเกิดคำว่า phablet ขึ้นมา ใช่ค่ะ
Phablets
PHABLET เกิดคำใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันเป็นคำที่ควบรวมระหว่าง 2 ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน คือคำว่า phone ซึ่งมาจากสมาร์ทโฟน กับแท็บเล็ตเอามารวมกันจนกลายเป็นคำว่า phablet คำใหม่ขึ้นมา
คืออย่างนี้ phone โทรศัพท์กับแท็บเล็ตรวมเป็นหนึ่งเดียว
ค่ะใช่ค่ะ เป็น phablet เป็น
ที่มีอยู่ในปัจจุบันมันไม่พอเหรอฮะ
มันยังไม่พอค่ะ เราต้องขยายตลาดออกไปอีกนิดนึงก็คือ
แล้วมันหน้าตาเป็นยังไง phablet เนี่ย
หน้าตาที่ว่านะคะ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่คาบลูกคาบดอกค่ะ คือจะเป็นสมาร์ทโฟนก็ใหญ่เกินไป จะเป็นแท็บเล็ตก็เล็กเกินไป เพราะว่าหน้าจอของ phablet เนี่ยมันต้องเป็นความกว้างขนาดก็มีขนาด 5 นิ้วเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่เทียบกับ iPhone ที่เราใช้กัน 4 นิ้วโนเกียลูเมียของคุณปลื้มก็จะเป็น 4.5 นิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย phablet จะมีหน้าจอที่ใหญ่ ตัวที่เป็นตัวนำร่องเลยก็คือ Samsung Galaxy Note ค่ะ
อ๋อ Galaxy Note ทำผมเข้าใจว่า iPad mini ก็คล้ายๆยังไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าแท็บเล็ตเนี่ยคือจริงๆ แล้วฟังก์ชันมันจะเป็นโทรศัพท์ เพียงแต่ว่าเนื่องจากขนาดหน้าจอทำให้มันรู้สึกว่ายังกึ่งๆ ว่าจะเป็นอะไรดี แต่จริงๆ แล้วก็คือเป็นสมาร์ทโฟน
อันนี้ target กลุ่มสุภาพสตรีหรือเปล่าเพราะมันเหมาะกับใส่ในกระเป๋าหิ้วของผู้หญิงหรือมัน target กลุ่มไหนกันแน่
ค่ะ อืม จริงๆ แล้วมองจาก target กลุ่มนี้น่าจะเป็นคนที่ชินกับการมองหน้าจอที่ใหญ่ๆ คนที่ต้องทำงานกับหน้าจอเยอะๆ คนที่ต้องการอะไรที่มันเป็นรายละเอียด อย่างเช่น ที่บอกว่า Galaxy Note เนี่ยเป็นตัวที่เปิดตลาดตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ ด้วยการออก Samsung Galaxy Note ขนาดหน้าจอ 5.3 มาเมื่อปี 2011 ตอนนั้นเนี่ยคนในวงการรู้สึกว่า มันจะไปขายได้ยังไง เพราะมันค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มเฉพาะมากๆเนื่องจากตอนนั้นโทรศัพท์ที่เราคุ้นเคยกัน
ครับ
4 นิ้วก็หรูแล้วแค่นี้มันก็ถือลำบากแล้วใช่ไหมคะซัมซุงออกมาตึ๊บแล้วก็เป็นหน้าจอขนาด
อืม ฮะ
5.3 นิ้วเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร เพราะฉะนั้นแต่หลังจากนั้นก็คือก่อให้เกิดปรากฏการณ์ว่าขายดีมาก จนซัมซุงเองก็แทบจะไม่อยากจะเชื่อ
งั้นยี่ห้ออื่นก็จะน่าจะออกมาเพิ่มขึ้นในปีนี้
ทายถูกเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ออกมาเป็น Samsung Galaxy Note เนี่ย 5.3 นิ้ว อีกปีหนึ่งถัดมาปีที่ผ่านมา ประกาศเปิดตัว Samsung Galaxy Note 2 ด้วยหน้าจอ
ครับ
5.5 นิ้ว
ครับ
แล้ว 2 รุ่นนี้นะคะขายดีมาก รุ่นที่บอกว่ารุ่นล่าสุดรุ่น 2 เนี่ยก็คือภายในเวลาแค่ 30 กว่าวันขายไปได้ 3 ล้านเครื่อง
อืม โอเคงั้นแฟบเล็ตน่าจะได้เห็นมากขึ้นในปี56 แน่นอน
ค่ะ จะได้เห็นมากขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาทำนายกันว่าตอนนี้คนเริ่มหันมาทางเทรนด์ของสมาร์ทโฟนที่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีstylus แล้วก็มีความสามารถในการที่จะเป็นทุกอย่างที่สตีฟ จ็อบส์เคยบอกว่าไม่
ครับ
work หรอกแต่ตอนนี้เห็นแล้วเพราะว่าหลาย
ครับ
ๆ แบรนด์ HTC LG ทุกอย่างก็ออกตามกระแสกันมาด้วยหน้าจออย่างต่ำสุด 5 นิ้ว
เทรนด์ที่2แล้วฮะ
เทรนด์ที่ 2 ค่ะ เทรนด์ที่เลือกมานำเสนอเนี่ยก็คือจะเป็นเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับความเกรียนบนอินเทอร์เน็ต
อืม
ที่ผ่านมาเราจะรำคาญกันมาก เพราะว่าจะมีอินเทอร์เน็ตจะเต็มไปด้วยพวกเกรียนเป็นนักเลงคีย์บอร์ดจะคอย attack คนบนอินเทอร์เน็ตเยอะมาก
ในโลกไซเบอร์เนี่ย
ในโลกไซเบอร์
เกรียนแบบ attack ชาวบ้าน
เพราะว่าเกรียนจะเป็นคนที่เป็นนิรนามใช่ไหมคะ ใช้ชื่อปลอมบ้างใช้อวตารปลอมบ้าง ทีนี้เกรียนก็จะมีหน้าที่สร้างความปั่นป่วนให้กับอินเทอร์เน็ต จะเอาเรื่องที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความขัดแย้ง
ฮะ
มาพูดบ่อยๆ หรือว่าจะไปโจมตีคนบนอินเทอร์เน็ตด้วยการที่ไม่เปิดเผยตัวเอง
บางทีเกิดขึ้นใน Facebook ด้วยอย่างนี้
ใช่ค่ะทีนี้เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้น้อยลง
โอเค
ทำไมถึงน้อยลง ยกตัวอย่างว่าเมื่อล่าสุดเร็วๆนี้บนเว็บไซต์ Reddit เพิ่งจะมีเกรียนที่เป็นเกรียนตัวพ่อคนหนึ่งเนี่ยถูกคนในเว็บไซต์ไปเจาะหามาว่าเขาชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลชื่ออะไร
อ๋อ
แล้วก็มาเปิดเผย
ทำตัวนิรนามเนี่ยยากขึ้นกว่าเดิม
ยากขึ้นกว่าเดิมนั่นคือสาเหตุข้อที่
โอเค
1 เพราะว่าจะมีคนจะมาคอยเปิดเผยมากขึ้น ข้อที่ 2 น่าสนใจค่ะ สาเหตุของการที่เกรียนจะหายไปเนี่ยจะเป็นเรื่องมาจาก personal branding หรือการสร้างแบรนด์ให้กับตัวเอง ตอนนี้เทรนด์การใช้อินเทอร์เน็ตมันเปลี่ยนไป คนบนโซเชียลเน็ตเวิร์กรู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะซ่อนอยู่หลังแค่เป็นชื่อ nickname สมัยก่อนเราอาจจะใช้ว่า lovely boy 53 lovely girl แบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นว่าเราอยากจะให้ตัวตนของเราเนี่ยเปิดเผยมากที่สุด
นี่คือคนในปีนี้เชื่อว่าน่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้
ใช่ค่ะ คือการขายตัวเองมากขึ้นอย่างถ้าเป็นสู้ชิงบน
โอเค
Facebook เราก็จะอยากให้คนรู้จักเราในฐานะที่เป็นสู้ชิง เราไม่อยากจะมาในแนวนิรนาม หรือคนอื่นๆ ก็อยากจะรู้สึกว่าเขาอยากจะขายจุดขายของตัวเอง ความเป็นตัวเอง ความชอบไลฟ์สไตล์รสนิยมของแต่ละคนเพราะฉะนั้น
ที่เป็นการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงทางด้าน behavior ของมนุษย์นะ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆก็เกิดขึ้นแล้ว
ซึ่งมันก็ไม่แน่นะว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วบางส่วนจะเห็นได้ว่าพวกนามแฝงหายไปเยอะ
ฮะ
ยังพอมีอยู่บ้างนะคะ คนที่ต้องการที่จะยังมีความเป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ในปีนี้เราน่าจะเห็นความที่เป็นนิรนามเนี่ยน้อยลง
อืม
ซึ่งมันก็จะนำมาสู่การที่เราจะสูญเสียความเป็นส่วนตัวมากขึ้นเพราะสองอย่างนี้มาด้วยกันไม่ได้
แต่ผมว่าอาจจะดี ถ้าลดจำนวนเกรียน cyber attack นะฮะบางทีมันไม่ดีไล่ล่ากัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปที่เทรนด์ที่3ฮะ
เทรนด์ที่ 3 ก็จะเป็นเทรนด์เรื่อง 3D printing หรือว่า เป็น
3D printing
ใช่ค่ะ เครื่องปริ้น3มิติ
ไม่แต่ปัจจุบันคุณปริ้นออกมาเนี่ย
เป็นกระดาษ
อะไรคุณจะปริ้นออกมาให้มันปูดขึ้นมาหรือยังไงฮะมัน
จะเป็นคล้ายๆอย่างนั้น หลักการของ 3D Printing ก็คือจะมีเครื่องปริ้นหน้าตาแบบปกตินี่แหละค่ะคุณปื้ม แต่ว่าลักษณะของวัตถุที่ใช้ปริ้นวัตถุที่ปริ้นออกมาจะเป็นแบบ 3 มิติ ด้วยการที่ใช้เทคโนโลยีของการค่อยๆ พิมพ์ลงไปทีละ layer ซ้อนกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งออกมาเป็นรูปร่าง
ไอ้ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี่คือมันมีเครื่องปริ้นแบบนี้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ นี่คือเครื่องปริ้น ตอนนี้ที่บอกว่าเทรนด์นี้จะมาแรงในปีนี้ก็คือว่าตอนนี้เครื่องแบบนี้มีขายในเชิงแบบสำหรับคอน sumer ผู้บริโภคทั่วไปตามบ้าน
อ๋อ
สามารถหาซื้อได้โดยที่จะมีเจ้าหลักๆ ที่เป็นนำตลาดก็คือ MakerBot ที่จะขายอย่างที่เราเห็นกันในคลิปวิดีโอนี้นะนี่คือวิธีการปริ้น
อ๋อ ไม่ได้แพงมากจนเกินกำลังซื้อเหรอ
จริงๆ ราคายังถือว่าแพงอยู่แต่ว่าถูกลงมามากเมื่อเทียบกับสมัยก่อนตัวนี้นะคะน่าจะราคาประมาณสัก
อ๋อ
60,000 กว่าบาท เมื่อเทียบเป็นเงินไทยแล้ว
โอเคฮะ อันนี้ผมชอบอันที่สามผมชอบอันที่สามมากกว่า Phablets
ค่ะ อันที่ 3ค่อนข้างที่จะล้ำหน้า
<laughs>
นิดนึงนี่คือวิธีการปริ้นที่บอกคุณปลื้มเมื่อสักครู่นะคะก็คือการ
อืม
ค่อยๆซ้อน layer กันทีละชั้นโดยที่จะมีเป็นไฟล์ที่เป็นตัวดีไซน์อยู่ในคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วผู้ใช้งานก็สามารถที่จะสั่งปริ้นซึ่งว่าวิธีการปริ้นเขาก็จะมีหลายเทคโนโลยีด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือการเอาอย่างเช่นพลาสติกหรือว่าโลหะมาหลอมก่อนเสร็จแล้วก็พ่นออกมา
ครับ อืม อืม ครับ
เพื่อเป็นรูปร่างในแบบที่เราอยากได้
ครับ
ข้อดีคืออะไร ข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะได้ product ในแบบที่เราอยากได้เป็นแบบที่เราออกแบบเองไม่ซ้ำแบบใคร
อืม อืม
แล้วทำเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
ค่ะ
น่าสนใจน่าสนใจก็
ใช่
รายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมดนะฮะอ่านได้นะในบล็อกนะของคุณสู้ชิงนะครับในเว็บไซต์ของ
อืม ค่ะ
voicetv.co.th แล้วก็ติดตามในรายการไลฟ์ได้ 18:30 น.นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราจะ
ขอบคุณมากค่ะ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมกลับมานะครับมีเรื่องราวของการ take over Al Jazeera นะฮะ Al Jazeera ยึด Current TV เรื่องราวเป็นอย่างไรช่วงหน้าฮะ Al Jazeera นะครับมีเงินมากนะมีเงินมากมายมหาศาลเข้าซื้อ Current TV ซึ่งมีผู้ชมเขาบอกว่าไม่กี่หมื่นคนแต่ว่าเข้าถึงครัวเรือน 60 ล้านครัวเรือนใช้เงิน 500 ล้านเหรียญ 500 ล้านเหรียญอัลกอร์ถือหุ้น 20% อัลกอร์ได้ประมาณ 100 ล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นอัลกอร์ก็จบชีวิตทางการเมืองและการเป็นสื่อมวลชนอย่างร่ำรวย Current นะฮะจะเป็นฟุตพริ้นท์หลักในสหรัฐอเมริกาของ Al Jazeera อาจจะมีชื่อใหม่ก็ได้เป็น Al Jazeera อเมริกาไม่ใช่ Al Jazeera จากโลกอาหรับอย่างเดียวแบบที่ภาพลักษณ์มันเป็น สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า CNN และ Fox นั้นจะมีคู่แข่งใหม่แล้วในสหรัฐ Al Jazeera จะมี Current เนื้อหาที่ออกใน Al Jazeera นั้นไม่แพ้ Fox และ CNN นะฮะแพ้เรื่องทุนไหมก็ไม่แพ้แต่ว่าอิทธิพลของ Time Warner ที่เป็นเจ้าของ CNN และ Rupert Murdoch ที่เป็นเจ้าของ Fox อาจจะทำให้ Al Jazeera ไม่สามารถ ออกอากาศได้เยอะเท่าที่ควรในเครือข่ายเคเบิลในสหรัฐ แต่ถ้าเกิดแฟร์ผมคิดว่านี่เป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนอเมริกาที่ดีมาก ถ้าเขาเปิดรับการเสนอของ Al Jazeera ซึ่งครบถ้วนกว่าทั้ง Fox และ CNN นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I think what we're seeing is